ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่สมควรทองบางหลวงครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบเจ็ด บ้านโป่งแก ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ประวัติของการจัดตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดินของหมู่บ้านโป่งแกนะครับ หมู่ที่ สิบเจ็ด ก็ได้รับการจัดตั้งกองทุนแม่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็คือความสนใจก็คือว่าก็เคยไปเข้าร่วมรับการอบรมเรื่องยาเสพติดในหลายสถานที่มีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือเขาได้ไปรับรู้เรื่องเกี่ยวกับกองทุนแม่นะครับ ตั้งขึ้นมาก็เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ก็เข้ากับหลักของหมู่บ้านที่อยากจะให้ยาเสพติดภายในหมู่บ้านมันลดน้อยถอยลง ซึ่งก็เป็นจังหวะที่ทางพัฒนาชุมชนของอำเภอจอมบึงนะครับ ก็ได้มาชักชวนให้หมู่บ้านโป่งแกเนี่ยเข้าร่วมเป็นหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน ซึ่งวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายก็คือเพื่อต้องการป้องกันแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติดภายในหมู่บ้านให้ลดน้อยถอยลงให้หมดไปจากหมู่บ้านครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกหลานรุ่นหลังๆนะครับ ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยว ในรูปแบบของคณะกรรมการของกองทุนแม่บ้านโป่งแกนะครับมีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสอง ท่านนะครับ ซึ่งก็ประกอบด้วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกอบต คณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการป่าชุมชน อสม กลุ่มสตรีแม่บ้าน ผู้สูงอายุ เยาวชน อปพล นะครับ ร่วมเป็นคณะกรรมการกองทุนแม่ของหมู่ สิบเจ็ด บ้านโป่งแกครับ ด้านกิจกรรมของกองทุนแม่ของหมู่ สิบเจ็ด บ้านโป่งแกนะครับ ซึ่งอันดับแรกก็คือคณะกรรมการนะครับ ช่วยกันสอดส่องดูแลเยาวชนและบุคคลที่ภายในหมู่บ้านนะครับ เพื่อดูว่ามีใครบ้างที่ยังไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และรวมทั้งสมาชิกกองทุนแม่เนี่ยก็ช่วยกันดูแลสอดส่องในเรื่องนี้นะครับสำหรับเยาวชนก็จะมีการส่งเสริมเรื่องด้านกีฬา เช่นการจัดกีฬาจัดฟุตบอล จัดตะกร้อ เปตองในโครงการ กีฬาต่อต้านยาเสพติดนะครับในวันเทศกาลเราก็จะร่วมกันทำบุญ ทอดผ้าป่าสำหรับวิธีการ ค้นหาผู้เสพผู้ค้านะครับเบื้องต้นเราจะไม่ไปจับกลุ่มหรือว่าไม่ใช่ไม่ไม่ไปใช้ความรุนแรงนะครับ ก็คือผมจะรับทราบข้อมูลอยู่แล้วว่าใครที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับเราก็จะเข้าไปหาเขา และ ไปชักชวนนะครับให้เขาเลิก แต่ว่า วิธีการของผมก็คือผมจะไม่ไปสอบถามว่าคุณเสพยาไหมอะไรไหมนะครับก็คือเราจะอ้อมคือ เราจะไปชักชวนเขามาร่วมกลุ่มร่วมเป็นเครือข่ายต่อต้านยาเสพติด นะครับ เราจะมอบเสื้อคณะกรรมการ เครือข่ายต่อต้านยาเสพติดของกองทุนโป่งแกให้โดยที่ ก่อนที่จะรับมอบก็คือเราก็ต้อง ให้เขาได้รับการตรวจ หลายๆครั้งจนเราแน่ใจว่าเออเขาไม่ไปยุ่งแล้ว จนปลอดแล้ว อันนี้แหละเราก็จะมอบเสื้อให้เขาโดยที่เราดึงเขาโดยที่ว่าให้เขาสมัครใจเข้ามาเอง โดยที่ไม่จะไม่บังคับ ในการที่ว่าที่ผ่านมาก็คือ เอ่อในเคสที่ว่า ไปป้องไอไปปราบปรามหรือว่าไป ไปไล่ตรวจไปอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่หายไม่เลิกเลิกไม่ได้นะครับเพราะว่าการจะเลิกยาเนี่ยมันต้องสมัครใจด้วยตัวเองนะครับผมก็เลยใช้วิธีการที่ว่า ไปดึงเขาเข้ามาเป็นเครือข่ายเราให้โอกาสเขาครับ สำหรับครัวเรือนที่ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับก็คือทางกองทุนแม่ของหมู่สิบเจ็ดบ้านโป่งแกนะครับก็มีแผน ในการที่จะนะครับ มอบธง เพื่อเป็น เกียรติและก็เพื่อประกาศให้ชุมชนได้รับทราบว่าบ้านนี้นะครับปลอดยาเสพติดจริงๆนะครับ สำหรับการมอบธงก็คือ เราจะ ทำการตรวจทั้งครัวเรือนนะครับตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดนะครับก็คือ เราก็ต้องรับ การสมัครใจจากครัวเรือนนั้นๆนะครับซึ่งถ้าเกิดว่า ตรวจทั้งครัวเรือนแล้วไม่พบ เราก็ทำการมอบธงให้นะครับกับบ้านครัวเรือนนั้นนะครับ แต่อนาคต ในครัวเรือนใดที่ได้รับธงไปแล้วไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เราก็จะทำการ เก็บธงกลับคืนก่อนนะครับเพื่อให้ไปปรับปรุงครัวเรือนใหม่ครับผมและกิจกรรมที่ว่าจะต้องใช้งบประมาณนะครับ กองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ ของหมู่สิบเจ็ดได้รับเงินฝันถุงพระราชทาน มาจำนวน แปดพัน บาทนะครับต่อยอดโดยการให้สมาชิกนะครับได้ แรกนะครับเป็นเงินฝันถุงนะครับ และ ก็ทอดผ้าป่า นะครับสมทบกองทุนนะครับ และอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือได้รับ ของหมู่บ้านนะครับเช่น ตู้หยอดเหรียญน้ำดื่มนะครับและ ระบบประปาหมู่บ้านนะครับขณะนี้นะครับกองทุนแม่นะครับก็ได้ส่งเสริม เยาวชนนะครับเข้าร่วมนะครับโครงการ To be Number One กับสาธารณสุข เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกิจกรรมก็จะดำเนินการต่อไปครับผม โป่งแกสู้